คนที่สอง รักคนที่เรารักเขา คุณจะเลือกเป็นใคร เพราะเหตุใด เรียนเชิญคุณเนตรชนกจันตาแว่นค่ะ เอาอยู่นี่เหรอคะโทษค่ะ หาไม่เจอ หาไม่เจอ
ท่านประธานฉับพลัน เพื่อนสมาชิกร่วมสโมสร หากถามว่าเราจะเลือกคนที่รักเรา หรือเราจะเลือกคนที่ที่เรารักเขานะคะ ดิฉันก็จะตอบว่าดิฉันจะเลือกคนที่เขารักดิฉันค่ะ เพราะว่าการที่คนคนหนึ่งจะมอบความรัก ความหวังดี ความห่วงใย ไม่ว่าความรักนั้นจะเป็นความรักในรูปแบบไหน นั่นก็คือสิ่งที่บริสุทธิ์ค่ะ เป็นสิ่งที่มีค่า เพราะคนเราเกิดมาครั้งหนึ่ง เราไม่รู้ว่าเราจะถูกใจคนทุกคนได้หรือไม่ เราต่างมีด้านดีแล้วก็ด้านที่ไม่ดีอยู่ในตัวของเราเองนะคะ แต่การที่มีคนที่รักเรา เราควรรักษาคนแบบนี้ไว้ค่ะ ดิฉันเองเคยผ่านการรักคนที่เขาไม่รัก ก็รู้สึกว่าการที่เราทุ่มเทไปแล้ว เราไม่ได้อะไรกลับมา มันคือความพยายามที่สูญเปล่า หรือบางครั้งเราหวังดีกับเขา แล้วเขาไม่ไม่รับสิ่งที่เรามอบให้เขานั้นก็ทำให้เรารู้สึกเสียใจ จากประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาจากการสูญเสียคนใกล้ตัว แม้กระทั่งเดือนล่าสุดนะคะ ทำให้ดิฉัน